เพจ Nooker-ZONE ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีบริการอีกร้อยเพชร จดทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ ยู ไอ ดี และเมลพาสปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีทุกวัน ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับพี่ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับที่มีเกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็อัปเดต clan ด้วยนะครับ ก็ใครเลเวล clan ขึ้นบ้างครับเลเวล clan พี่ผมไม่ขึ้นนะครับ ก็แต้มหายด้วยนะครับ แต้มตรงเนี้ยนะครับ ก็หายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน bug อีกแล้วหรือเปล่านะครับ ก็จาก สามหมื่นหกพัน นะฮะตอนนี้เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับ ก็คะแนนหายนะครับ ก็ส่งให้ จี เอ็ม เรียบร้อยละนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็สู้ต่อไปนะครับก็รู้สึกท้อๆเหมือนกันนะครับ โอ้โห อุตส่าห์เล่นมานะครับ ก็แต้มหายนะครับผมเนาะ โอเคนะฮะ แล้วก็วันนี้มีของใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นชุดฟุตบอลนะครับ ก็รวมมิตรเลยนะครับ อ่า ใครอยากได้ชุดไหนนะครับ ก็มาเลยนะครับ ครบ ห้าสิบ ครั้งการันตีนะครับ เอาสุ่ม ห้าสิบ ครั้งการันตีเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ มีเสื้อใหม่เนาะ ตรงนี้บอลใหม่หรือเปล่า แล้วก็ของบาวันมาหรือเปล่าคนดูไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เบอร์ไหน เบอร์สิบป่ะ น่าจะไม่มานะครับคนดูเขาใส่เบอร์สิบนะฮะ แต่สีแดงอันนี้มาตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนสีขาวเขาก็ใส่หรือเปล่านะครับ อยากได้ตัวไหนก็สุ่มครับผมตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวจดเพจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสุ่มให้ดูสักสักห้าสิบรอบแล้วกันนะครับ เผื่อแบบว่าดวงสวยนะครับเนาะ สองศูนย์แปดนะครับ เก้าแปดศูนย์นะครับ จดไว้ก่อนนะครับ สุ่มสักนิดสักหน่อยให้คนดูดูแล้วกันนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ เป็นคนไม่มีดวงอยู่แล้วแหละครับใช่เอาออกเลยเหรอ ขาว โอ้โห ได้กางเกงมา <coughs> ไม่อยากได้เท่าไหร่กางเกงนะเนาะเสื้อ ห้าสิบครั้งการันตีเขาบอกกันอย่างนั้นนะ ขอเสื้อครับ ไม่อยากได้กางเกง เสื้อเถอะ โอ้ กางเกงออกบ่อยเนาะ แล้วก็มันรีตรงนี้มันไม่โอเคอ่ะ เออ ถ้ากางเกงออกมันไม่โอเคอ่ะ <coughs> สมมติเป็นหมื่นนะเนี่ยผมว่านะครับ สมอย่างเงี้ย โอ้โห เสื้อรายวัน อ้าวโห เดี๋ยวผมสุ่มสักพันเพชรก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ได้แต่รายวัน ได้แต่รายวัน ถาวรไม่มา สามสิบกว่าละคนดู เดี๋ยวมันต้องได้สักสักตัวหนึ่งนะตอนเนี้ยสามสิบแปด มาละ โอเค เสื้อมาแล้วนะครับ สีขาวมาตัวหนึ่งนะฮะแต่สีแดงผมว่าไม่น่าจะออกแล้วเนี่ย ได้สีขาวมานะครับอ่ะ ให้ดูนะครับหมดไปประมาณสี่ร้อยกว่านะครับ โอ้โหแบบได้แต่แบบ ชุดนี้ก็สวยนะ แต่ว่าผมไม่มีได้ไงเหมือนกันนะผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่ก็สวย แต่ได้สีขาวมานะครับก็ก็เท่เหมือนกันนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวติ๊กไว้ก่อนนะครับติ๊กอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ออก สีขาวก็สวยเด้อนะครับไม่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ อ่านี่ครับประมาณนี้ครับได้มาแล้วนะครับลองไปสุ่มกันดูนะครับ ออกยากออกง่ายนะครับเดี๋ยวไปต่อกันใน stream แล้วกันนะครับผมเนาะก็ อาจจะต้องสุ่มเอาตัวเนี้ยครับถ้วยเท่ๆดีนะครับแล้วก็อยากได้สีอื่นด้วยนะครับ สีอื่นยังไม่มีนะครับนี่ เบอร์เจ็ดด้วยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะสุ่มนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับส่วนระบบแคนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาแก้ไขให้นะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไขตอนไหนนะครับผมเนาะอาจจะเหลียวรีรอรีวันจันทร์นู่นเลยเป็นอาทิตย์นู่นนะครับผมเนาะคุณดูเนาะก็ไม่เป็นไรครับรอได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ลิ้นพันกันสวัสดีครับผมนะลองไปสุ่มดูนะครับ